อึก หัวฉัน นี่ฉันทำอะไรลงไปอีกแล้วเนี่ย เฮ้อ ฉันสอบตกแล้วก็ดื่มหนักอีกแล้วสินะ ว่าแต่ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนกัน เดี๋ยวนะ นี่มันโมเทลงั้นเหรอ แล้วทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ตอนนั้นฉันกินเหล้าคนเดียวในห้องของฉันไม่ใช่หรือไง มึนหัวจัง ห้องน้ำ เรื่องอื่นช่างมันก่อน ตอนนี้ต้องไปเข้าห้องน้ำ ฉันอาจจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่ฉันเข้าห้องน้ำอยู่ก็ได้ วันหนึ่งฉันลืมตาขึ้นมาแล้วเจอกับเพดานที่ไม่คุ้นเคย อย่างน้อย มันก็แปลว่าฉันยังไม่ตายสินะ แต่มันไม่ใช่ในกรณีของฉันน่ะสิ อืออาก โอ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในโลกนี้ ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ นี่คือฉันงั้นเหรอ แต่ฉันกลับเปลี่ยนไป อะไรกัน ฉันต้องใจเย็นลงก่อน สำหรับคนเกาหลี การสอบแก้มันกลายเป็นเรื่องที่ชินชาจนเหมือนการกินอาหารเช้าไปแล้ว ชาติที่แล้วของฉันที่หางานไม่ได้มันน่าตราตรึงใจกว่าซะอีก และค่อยๆมาหาทางแก้เรื่องนี้ บนเตียงมีขวดยาเปล่าๆและจดหมายลาตาย ดังนั้น เจ้าของร่างนี้พยายามจะฆ่าตัวตายแน่นอน จดหมายลาตายของเขามีการเขียนเรื่องราวที่เขาพบเจอเอาไว้ เขาเป็นเด็กกำพร้าเหมือนฉันเลย ฉันรู้สึกแย่จัง นอกจากนี้ฉันยังเจอกระเป๋าสตางค์อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งอีกด้วย บัตรประชาชนของเขานี่ ปาร์คมูนแดงั้นเหรอ เลขช่วงที่สองของบัตรประชาชนเขาเป็นเลข3นี่ ฉันย้อนเวลากลับมาสินะ งั้นปีนี้เขาก็อายุ23งั้นเหรอ ดูจากภาพแล้วเขาเหมือนจะเป็นเด็กมัธยมเลย หน้าเขาก็ดูเหมือนขี้อายด้วย ถึงฉันจะคิดเรื่องเขา ฉันก็ช่วยอะไรเขาไม่ทันแล้ว งั้นมาหาร่างของฉันก่อนดีกว่า ถ้าพวกเราได้สลับร่างกัน ฉันมั่นใจว่าตอนนี้ผู้ชายคนนั้นก็ต้องอยู่ในร่างของฉัน ดังนั้นถ้าฉันได้เจอร่างเดิมของฉันแล้วก็ ฉันอาจจะรู้ก็ได้ว่าต้องทำยังไงต่อไป เอาล่ะ ขั้นแรกฉันต้องกลับบ้านก่อน ฉันมั่นใจว่าเขาจะต้องอยู่ที่นั่น เพราะฉันก็ดื่มแล้วก็สลบไปที่นั่นเหมือนกัน แต่ว่านะ ถ้าเกิดมาค้างในฤดูร้อนแบบนี้ ก็เหมือนกับการฆ่าตัวตายเลยนี่ หิมะ ได้ยังไงกัน มันเป็นเดือนกรกฎานี่ ตอนที่ฉันดื่มแล้วก็สลบไปน่ะ แล้วทำไมข้างนอกมันเป็นฤดูหนาวได้ล่ะ เป็นไปไม่ได้ เราไม่ใช่แค่สลับร่างกันงั้นหรอ นี่ฉันมีชีวิตอยู่จริงไหมเนี่ย มาม่าใส่แฮมกับชีสได้แล้วค่ะ อ่ะ ขอบคุณครับ เมื่อก่อนเป็นรยูกอนอู และตอนนี้เป็นปาร์คมูนแด ตอนนี้ฉันกำลังกินมาม่าใส่แฮมกับชีสที่ร้านเกมใกล้ๆกับโมเทล ฉันใช้เวลาน้อยมากในการทำใจ ใช่แล้วล่ะ ฉันตกใจที่ร่างกายฉันเปลี่ยนไปมากกว่าฤดูกาลที่เปลี่ยนไปซะอีก นี่มันดูไม่น่าเชื่อ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันย้อนเวลากลับมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฉันเลียนแบบเอาเป็นเอาตายนี่ แต่ฉันไม่คิดว่าตอนนี้จะเป็นฉันที่อยู่ที่นี่นะ
รยูกอนอู ไม่พบผู้ใช้งานนี้ คุณต้องการค้นหาด้วยคำอื่นหรือไม่
บัญชีทั้งหมดของฉันหายไป และฉันก็เข้าระบบในมหาวิทยาลัยฉันไม่ได้อีกด้วย
ไม่พบผู้ใช้งานนี้ คุณต้องการค้นหาด้วยคำอื่นหรือไม่
ฉันพยายามโทรไปที่เบอร์นั้น แต่มันก็เอาแต่บอกว่าไม่มีอยู่แล้ว อย่างนี้ก็แปลว่าวิญญาณของปาร์คมุนแดไม่ได้เข้าร่างของฉันสินะ แต่ฉันก็ไม่ได้อาลัยอาวรณ์กับร่างเก่าของฉันเท่าไหร่หรอก พ่อแม่ของฉันตายด้วยอุบัติเหตุตอนฉันอยู่ม.ต้น และฉันก็หยุดติดต่อกับญาติของฉันไปนานแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเพื่อน เพราะฉันพยายามอย่างมากเพื่อเป็นข้าราชการอยู่นาน เลยจนเสียเพื่อนที่มีอยู่ไปหมดแล้ว คงไม่แปลกหรอกที่คนอย่างฉันจะถูกลืมนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันควรจะทำอะไรต่อดีล่ะ และในเน็ตจากเมื่อ3 ปีก่อน พวกไอดอลและเทรนด์ต่างๆในตอนนั้น เกม หนัง และเว็บนิยาย พอมาคิดๆดูแล้ว จู่ๆร่างกายของฉันก็เปลี่ยนไป แถมยังย้อนเวลากลับมาด้วย มันจะไม่เหมือนพล็อตเชยๆของนิยายแฟนตาซีไปหน่อยหรอ อ่ะ เดี๋ยวนะ ขนาดร่างกายฉันยังเปลี่ยนไปได้เลย แบบนี้ก็คงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม หรือถ้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่3 ปีที่ผ่านมา แต่เป็นอีกมิติหนึ่งล่ะ อีกมิติหนึ่งงั้นเหรอ มันเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่านิยายโชเน็นหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าฉันคิดถูกแล้วก็ งั้น status
เฮ้ย ข้างหลัง มองข้างหลังบ้างสิเว้ย ไอ้โง่เอ้ย จะใช้ธนูตอนนี้ทำไมวะ ไอ้บ้านี่ นายดูสถานะเว็บทำพระแสงอะไรตอนนี้ฮะ นี่สมองของแกน่ะ มีไว้คั่นหัวอย่างเดียวเลยหรือไง ไอ้เวรเอ้ย ทำไมไม่โจมตีมันล่ะ มาเช็คหน้าต่างทำมะเขืออะไร แม่งเอ้ย แกนี่โคตรแย่เลยว่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ไอ้บ้าเอ้ย อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันพาเล่นอีกรอบ เดี๋ยวตานี้ฉันแบกเอง
ว้า
ฮึ
มันขึ้นมาจริงๆงั้นเหรอ
ชื่อปาร์คมูนแด ระยูกอนอู เลเวล0ชื่อเล่นไม่มี การร้อง C ลบ การเต้น ลบ หน้าตา C ลบ ความสามารถ ลบ ทักษะไม่จำกัด
นี่มันไม่เหมือนหน้าต่างสถานะที่ฉันคิดไว้เลยนี่
ความสามารถพิเศษ ลบ ทักษะไม่จำกัด
การร้อง การเต้น หน้าตา ความสามารถพิเศษงั้นเหรอ สถานะพวกนี้ไม่ว่าฉันจะมองยังไง มันทำขึ้นเพื่อเป็นไอดอลนี่ นี่มันกำลังจะบอกให้ฉันไปเป็นไอดอลงั้นเหรอ ฉันเนี่ยนะ
แจ้งเตือน สถานะเอฟเฟกต์เดบิวต์หรือตายได้ปรากฏขึ้น เดบิวต์หรือตาย ถ้าคุณไม่สามารถเดบิวต์เป็นไอดอลภายในเวลาที่กำหนดได้ คุณจะต้องตาย
ว่าไงนะ
คุณลูกค้าคะ
อะไร ทำไมกัน
คุณลูกค้าคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณเจ็บตรงไหนไหมอะ
ฉันจะตายงั้นเหรอ ทำไมอะไรแบบนี้ถึงขึ้นมาได้ล่ะ
ดูเหมือนเขาจะอายมากจริงๆสินะ
ฉันจะตายถ้าไม่ได้เดบิวต์เป็นไอดอลงั้นเหรอ